สวัสดีครับ ผมอาจารย์โด้นะครับ วันนี้จะมาสอนทริคสั้นๆ เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ง่ายๆสำหรับคลิปการ ฝึกกีตาร์ที่หลายคนมองข้ามนะครับ ขึ้นหัวคลิปก็บอกอยู่แล้วนะครับ ก็คือทำอย่างนี้ก่อนเล่นกีตาร์วันละ ห้า นาที จะช่วยทำให้คุณเล่นได้มีประสิทธิภาพและเก่งขึ้นแน่นอนครับผม นั่นคืออะไรครับ หลายคนเคยเล่นกีฬาใช่ไหมครับ ก่อนเล่นกีฬาต้องทำอะไรครับ warm up นะ เช่นกันครับ การเล่นกีตาร์ การฝึกกีตาร์ก็จะต้องมีการ warm up เช่นเดียวกันนะครับนะฮะ ทีนี้เรามาดูวิธีการ warm up ในกีตาร์ว่าจะทำยังไงกันได้บ้างนะครับ นี่คือวิธีที่ผมใช้สอนลูกศิษย์ผมเสมอนะครับ เวลาการที่เขาจะมาเรียนกับผม ผมจะให้ warm up กันก่อน เรามาดูเลยนะครับ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องฝึกก็คือเราจะต้อง warm up ด้วย สี่ นิ้วของเรา เพราะเราใช้ สี่ นิ้วอยู่นะครับ ก็คือนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย นับเป็นอย่างนี้ครับ นิ้วที่แทนด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นึกออกไหมครับ ผมจะให้ลูกศิษย์เล่นบนช่องที่ ห้า สายที่หนึ่งนะครับ แล้วเรียงกันไปอย่างนี้ครับ สมมุติว่าฝึกหัดชุดแรกผมจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็หนึ่ง อ่า ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ใช้ปิ๊กเนี่ยครับ ดีด หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยครับ ดีดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำไปทุกสาย หนึ่ง สอง สาม สี่ กดให้มีเสียง ยาวๆแบบนี้นะครับ สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ อย่าทำแค่รอบเดียวนะครับ ให้ทำหลายๆรอบ ทำหลายๆรอบ เหมือนกับเราออกกำลังอะครับ ออกกำลังวันการ warm up มันจะต้อง มีพอเหงื่อซึมใช่ไหม นี่ก็ต้องพอให้มันแบบประมาณว่า เฮ้ย เล่นสัก สามถึงสี่ นาทีอย่างเงี้ยนะครับ หรือ สี่ถึงห้า นาทีขึ้นไปนะครับ วนไปวนมาให้นิ้วมันได้ออกกำลังครับ นะครับ เสร็จแล้วมาลองแบบที่สองดูบ้างนะครับ ผมก็จะให้ลูกศิษย์ลองขยับทำให้มันยากขึ้น ก็จะเป็น หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ อย่างนี้ครับ ลองดูนะ หนึ่ง สาม สอง สี่ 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 วนอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะนะครับเนี่ยลองเปลี่ยน pattern ของมันดูบ้างไปเรื่อยๆหลายแบบนะครับแต่โดยส่วนมากผมจะให้ลูกศิษย์เล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่า หนึ่ง สาม สอง สี่ นะครับแนะนำว่าทำอย่างน้อย pattern ละสามนาทีขึ้นไปก็คืออาจจะเป็นสอง pattern ก็หกนาทีอย่างเงี้ยนะครับผมถึงบอกไงว่าทำอย่างน้อยก่อนเล่นกีตาร์ครั้งละห้านาทีนะครับจะทำให้คุณมีพละกำลังในการเล่นแขนกดคอร์ดได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถสั่งงานนิ้วไม่ให้ดีดผิดสายได้ด้วยนะครับนะครับมันได้ประโยชน์เยอะโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะครับต้องมีวินัยในการฝึกนะครับลองดูนะครับ สวัสดีครับ